V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เครื่องดื่มโค้ก
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับ V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษครับ กับโค้ชที่เป็นหญิงหนึ่งเดียว ในรายการของ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ สอง ครับ เธอเป็นทั้งตัวแม่และเป็นทั้งคุณแม่ของรายการนี้ครับ ตอนนี้ในความพร้อมที่จะขึ้นเวทีรอบ Battle ทีมโค้ชเจนนิเฟอร์ คิมพร้อมแค่ไหนครับนะครับ
เด็กอะที่มามาหาเราเนี่ยมันมีพรสวรรค์เกิดขึ้นพร้อมกับแวแรกของพวกเขาเลยไหม ที่เราได้มา เรารู้สึกอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกว่าพวกเขาพร้อมที่จะร้องเสมอมันแต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครที่มันจะควบคุมอารมณ์ต่างๆบนเวทีได้ดีกว่ากันแค่นั้นเอง
ในขณะที่คนอื่นๆ ก็คาดหวังว่าปีนี้จะได้เจอทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์ คิมพ่นไฟมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะแบบโหดูเหมือนหนังกำลังภายในฟิงฟังฟิงฟังชึบชับปาดปาบตายอะไรเงี้ยอันนี้ไม่อันนี้มา
ไม่
ถือดาบมาอย่างเงี้ย ไล่ไปสามกระบวนท่าฟุบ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  อีนั่นน่ะยังยืนอยู่เลย
เออ
แต่พอพระเอกเอาเอาเอามีดเสียบเอากระบี่เสียบเข้าฝักปั๊บล่วง ลงไปเป็นชิ้นๆเลย
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
มันต้องเป็นอย่างนี้
แล้วในส่วนของผู้ช่วยโค้ชล่ะครับ
มันไม่ใช่แค่โค้ชกับผู้ช่วยโค้ชมันเป็นการ tag team ระหว่างพี่น้องสองคนโก้เนี่ยเป็นคนที่ เป็นคน compromise มากเป็นคนอารมณ์อร่วยที่สุดโก้เคยร่วมงานกับพวกทุกแนวมาแล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่เอาตัวเองที่ตั้งและเขามีความเป็นครูสูงมีความรู้สึกให้อภัยมีความรู้สึกฟังความการฟังสูง
พี่คิดว่าทีมไหนที่น่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับโค้ชเจนนิเฟอร์ คิม
ก้องสารัต
ยังคงเป็นพี่ก้องอยู่ปีนี้
ยังเป็นพี่ก้องสารัตเนี่ยต้องบอกว่า นางนางเป็นนางเป็นผู้ชายที่เป็นดูเป็นเป็นผู้ดีเป็นพระเอกเป็นคนอบอุ่นซึ่งความจริงแล้วตรงข้ามขอบอก เป็นคนบ้าบอคอพังแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือได้ข้อมูลบางอย่างจากโก้มาเขาเป็นนักดนตรีที่เก่งมากๆคนหนึ่งของเมืองไทยก้องเป็นคนที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหน้าในฐานะที่คนเป็นคนร้องเป็นคนเล่นดนตรีเบื้องหลังในฐานะที่คนทำเพลงแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเอาทุกอย่างทุกกระบวนท่าที่เขามีใส่ลงไปในเด็กของเขา
อืม ฝากทีมให้กับทุกคนหน่อยครับ
น้องทุกคนควรจะเชื่อมั่น ในพรสวรรค์ที่มีอยู่แล้วทำมันออกมาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดอย่าปรุงมันมากนักอย่าบังคับมันมากนักแล้วก็อย่าดัดมัน ปล่อยให้พรสวรรค์มันทำงานของมันเองโดยธรรมชาติใช้สัญชาตญาณให้มากที่สุด อย่าใช้ความคิดใช้ความรู้สึก